คุณมิ้งครับ สิ่งหนึ่งที่วันนี้ต้องบอกว่า Happy MPM นโยบายของ Happy MPM ทำไมจึงเน้นเรื่องของผลิตภัณฑ์ ควบคู่กับการสร้างรายได้ แทนที่จะไปเน้นเรื่องของโอ้โหนี่แผนเอาแผนแบบนี้สิอย่างนี้ดึงคนอย่างนี้อย่างนี้ แต่ Happy มองเรื่องของสินค้า แล้วก็การสร้างรายได้ที่มันแบบยั่งยืนเสถียรมากกว่า
จริงๆแล้วเนี่ยผมเชื่อว่านักธุรกิจเครือข่ายเนี่ยนะครับถ้าถามว่าถามนี้เราน่าจะเห็นตรงกันแหละคำว่าเน้นแผนแผนนั้นจ่ายเยอะแผนนี้จ่ายเยอะเนี่ยจริงๆสคบเขามีการควบคุมนะครับว่าแต่ละบริษัทเนี่ยแผนการตลาดเนี่ยมันมี limit มันมี ceiling ครับมันไม่มีครับว่าที่บริษัทไหนจะจ่ายเยอะจ่ายน้อยมันมีแต่ว่าเขาจะมีการพัฒนาแผนเขายังไงนะครับให้ตอบโจทย์ในการทำตลาดตอบโจทย์ยุทธศาสตร์ของเขานะครับทีนี้กลับมามองที่ Happy MPM จริงๆคำว่า Happy เนี่ยมันมีที่มาที่ไป HAPPY คำว่า P แรกเนี่ยมันมาจาก People Centric People Centric คือเราตั้งใจนะครับออกแบบสินค้าที่อยู่บนความต้องการของทุกคนเป็นกลุ่มสินค้าที่สามารถแก้ไขปัญหาของลูกค้าได้ถ้าวันนี้เรามีกลุ่มตลาดกลุ่มสินค้าที่แก้ไขปัญหาของลูกค้าได้เนี่ยนั่นคือการเติบโตแบบยั่งยืนแล้วเมื่อสักครู่พี่อ่านถามว่าทำไม Happy MPM เราไม่มีนโยบายเน้นแผนเล่นแผนเลยต้องบอกว่าแผนจ่ายมากจ่ายน้อยครับมันมาจากคะแนนถูกไหมครับคะแนนก็คือคะแนนสินค้าครับถ้าวันนี้สินค้าไม่ดีเนี่ยยังไงคะแนนก็ไม่เกิดครับหรือคะแนนอาจจะเกิดแต่เกิดแบบชั่วคราวเกิดแบบต้องปั่นกระแสเกิดแบบต้องระดมคนเกิดแบบต้องปั่นแผนซึ่งอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่ยุทธศาสตร์ไม่ใช่กลยุทธ์ของ
ถูก
Happy MPM เราอยากเติบโตแบบยั่งยืนวันนี้คุณพ่อคุณแม่ได้มอบปณิธานมาให้กับผู้บริหารรุ่นที่2นะครับเราต้องการสานต่อปณิธานคุณธรรมนำธุรกิจของคุณแม่เราเองก็ต้องรับผิดชอบความฝันและความหวังของสมาชิกรวมถึงลูกหลานของเขานะครับเพราะฉะนั้นที่ Happy MPM นโยบายสินค้า People Centric สินค้าที่อยู่บนความต้องการของทุกคนและมีคุณภาพเป็นจริงได้และเป็นไปได้ต่อมานะครับ P ตัวที่2ของ Happy MPM เนี่ยคือมาจากคำว่า possible ครับที่ Happy MPM เราจะมุ่งเน้น การนำเสนอวิธีการทำตลาดสินค้านะครับรวมถึงการวางแผนกลยุทธ์กับผู้นำเนี่ยนะครับด้วยหลักการที่เป็นไปได้และเป็นจริงได้เราจะไม่พูดในสิ่งที่เราไม่สามารถทำไม่ได้เราจะไม่วางความฝันที่มันไกลเกินเอื้อมเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือ2หลักการที่เรายึดมั่นมาตลอดเลยครับตั้งแต่ในรุ่นคุณพ่อคุณแม่นะครับจนคุณพ่อแม่เนี่ยส่งไม้ต่อการบริหารแล้วก็ทุกกลยุทธ์ครับที่ออกจากห้องประชุมผู้บริหารหรือมติที่เราหารือกับผู้นำของเราเนี่ยนะครับ ยึดหลัก 2P นี้ตลอดเพราะว่าวันนี้เราไม่ทำธุรกิจเพื่อแค่ปีหน้าหรือปีนี้แต่เราทำธุรกิจเนี่ยแบบระยะยาววันนี้ Happy MPM เราก้าวเข้าสู่ปีที่25นะครับแน่นอนครับเราต้องก้าวไปสู่ปีที่30เราต้องก้าวไปสู่ฝันของเราเราต้องก้าวไปสู่พันล้านแรกเราต้องก้าวไปสู่ 4,000 ล้านในวันหนึ่งที่เราไปถึงเป้าหมายพันล้านแรกของเราหรือ 4,000 ล้านแล้วเนี่ยนะครับเราต้องไปต่อได้ครับเราต้องมีการวางรากฐานที่มั่นคงถ้าวันนี้เราเน้นกระแสเติบโตแบบหวือหวาเนี่ยกระแสเรามาจุดฟืนตลอดครับเราต้องมาเหนื่อยเราต้องเคลื่อนคน ต้องเหนื่อยกับการปั่นแผน แต่ถ้าวันนี้เราสร้างรากฐานของสินค้าให้แน่น สร้างฐานผู้บริโภคเนี่ยผู้บริโภคเยอะนักขายก็เกิดรายได้ครับ นักขายเกิดรายได้ ผู้นำนักธุรกิจก็สามารถไม่ได้ passive ไปกับ Happy MPM ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเน้น people centric กับ possible นโยบายที่ทำตลาดด้วยสินค้านะครับ แล้วก็นำเสนอหลักการทำธุรกิจที่เป็นไปได้แล้วก็เป็นจริงได้ครับ